มื้อเย็นนะครับ
อิ่มยันเช้าอ่ะ
อิ่มยันเช้ามาดูซิว่าป๊าป๊าพามากินอะไรบ้าง
ร้านข้าวผัดปู อันนี้เป็นเซตสำหรับ3ท่านนะ ต้องใช้นี่ตัก
นี่ คือจานใหญ่มากใหญ่แค่ไหนป๊าป๊าลองยกโชว์สิ
นี่ โอ้โห จานเบิ้ม
จานเบิ่ม
จานเบิ้มครับ
มีข้าวผัดนะครับแล้วก็
ชิมก่อน ไม่เป็นไรครับ
มี
ขอชิมก่อนนะ
ผัดบรอกโคลีนะครับ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งร้อนๆเลยนะ
เห็ดด้วยมีเห็ดด้วย
เครื่องแน่นๆนะคะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น
สุกๆกันไปเลย นี่
ขอน้ำหน่อยนะก็อันนี้เมนูไข่นั่นเองสำหรับเด็กๆที่มาก็กินเป็นเซตครอบครัวแบบนี้ได้เนาะ
ไข่เจียวกุ้ง
น่ากินค่ะเพราะว่าเซตอาหาร เยอะมาก
ลุย
แล้วก็ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ครูคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ขนมปังฟรีบริการตัวเองนะคะ
บริการตัวเองเหรอครับโอเคนะ บายค่ะ
ลุยแล้วครับไม่รอใครครับ อันนี้ของพี่นะ